สวัสดีค่ะโหไม่ได้ vlog กันนานมาก วันนี้นะคะเป็นวันแรกที่จิงจะไปจัดฟันใหม่ ก็เดี๋ยวรอบนี้จิงจะไปที่คลินิก Smile Center นะคะ คือตอนนี้ฟันจริงอะฟันบนดูไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม เพราะว่าจิงเคยจัดฟันมาแล้วตอนอายุสิบเจ็ด สิบแปด คือจัดตอนมห้าเออ แล้วก็เอาออกตอนประมาณปีหนึ่ง แต่คือจริงอะก็คิดว่าเราไม่ได้จำเป็นต้องใส่รีเทนเนอร์ตลอดเวลาขนาดนั้นอะไรเงี้ย พอมันดูเข้าที่เงี้ยจริงก็ไม่ได้ใส่เลย ปรากฏว่าตอนนี้ฟันล่างก็เริ่มงอแงอย่างนี้นะคะ แต่ฟันบนยังไม่มีปัญหาอะไร ฉะนั้นเดี๋ยวก็ไปตรวจแล้วก็ให้คุณหมอดูนะคะ ว่าจริงจะต้องจัดฟันอะไรบ้าง แล้วก็ใช้เวลานานแค่ไหน ตอนนี้มาถึงที่คลินิกแล้วนะคะ คือที่เนี่ยเขาอยู่ติดกับ บี ที เอส พระโขนงทางออกหนึ่ง เหมือนตรงนี้มีทั้งแบบร้านอาหาร มีสปา มีคลินิกความสวยความงามอะไรเงี้ย ก็คือจะครบวงจรมากๆ แล้วก็จะมีคลินิกทำฟันอันนี้อยู่ ฉะนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเถอะ อันนี้เราจะพาทัวร์กันเล็กน้อยนะคะ โดยรวมที่นี่บรรยากาศดีมากเลยทุกคน อุปกรณ์ทุกอย่างของเขาคือใหม่มากๆ และนี่ก็เป็นคุณหมอที่ดูแลเคสของจริงนะคะ คือคุณหมอฐาปนีหรือว่าคุณหมอแยมคนเก่งนั่นเอง นี่จริงก็ปรึกษาคุณหมอว่าเออจริงอยากจัดฟันล่างให้มันเรียงสวย พอคุยเสร็จก็ให้คุณหมอตรวจฟันเลย หลังจากที่ให้คุณหมอตรวจฟันเสร็จเนี่ย เราก็จะมา x-ray ฟันกัน
ฟันคุดมีทั้งหมดสี่ซี่ ซี่เนี้ยจะเรียกว่าคุดก็ไม่เชิง แต่ว่ามันก็เหมือนแบบติดเหงือกอยู่อะค่ะ แต่ว่าซี่เนี้ยคือแนวฟันมันเคลื่อนไม่ได้จริงๆ มี choice ให้เลือกก็คือว่าเอาออกก่อนจัดหรือจัดแล้วเอาออก
ตรงนี้จะเป็นขั้นตอน ทรี ดี scan นะคะ มันเหมือนเป็นการพิมพ์ฟันแบบ ทรี ดี เนี่ยแหละ คุณหมอจะใช้เครื่องมือขยับไปทั่วๆนะคะ แล้วหน้าจอของเขาจะเป็น ทัชสกรีน แบบนี้ ล้ำมากๆ เสร็จแล้วเราก็จะมาเช็คกันนะคะว่าฟันเราเป็นยังไง แล้วเครื่องเขาคือจะวิเคราะห์ให้เราดูคร่าวๆเลยว่าถ้าเราจัดฟันแล้วเนี่ย เราจะต้องทำอะไรบ้าง แล้วจัดเสร็จจะออกมาเป็นยังไง เราก็สามารถดูได้ทุกมุมเลย ซึ่งพอจบขั้นตอนการสแกนทุกอย่าง ขั้นตอนต่อมาก็คือการดูวิดีโอ ClinCheck นะคะ ตอนนั้นจึงติดโควิดเลยทิ้งช่วงนั้นมาก วันนี้ก็เลยได้มาดูวิดีโอสักทีนะคะ การดู ClinCheck เนี่ยคือเราจะได้เห็นว่า plan การจัด Invisalign ของเราเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เราจะต้องมีการติด attachment ที่ฟันกี่จุด มีการ reshape ฟันตรงไหนบ้าง แล้วก็จะต้องใส่เครื่องมือกี่ชิ้นนะคะ ที่จริงชอบมากคือเราสามารถดูได้เลยว่าฟันเราจะเคลื่อนยังไงบ้าง มันแบบจะได้เป็นกำลังใจในการตั้งใจใส่ Invisalign นะคะ พอดู Clean Check เสร็จปุ๊บ เราก็จะต้องรอเครื่องมือประมาณ สอง สัปดาห์ จิงเลือกที่จะผ่าฟันคุดก่อนใส่ Invisalign นะคะ วันนี้เลยจะมาผ่ากับคุณหมอสุนิสาหรือว่าคุณหมอปอง สรุปว่า ซี่ล่างมันจำเป็นต้องเอาออกอยู่แล้ว แต่ซี่บนเนี้ยมันอาจจะยังไม่ได้ก่อปัญหาอะไรมากมาย ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะถอนสองซี่ เอ้ยผ่าสองซี่ข้างล่าง แต่ประเด็นคือเป็นคนที่บวมง่ายมากแล้วบวมนานมาก จริงๆตอนแรกอะแผนจะหน้าสดมาแต่เมื่อเช้าถ่ายคลิป ก็เลยมาแบบหน้าเต็มแล้วก็กำลังคิดว่า
เออหน้าเต็มดีแล้วก็ไม่เป็นไรจะได้สดชื่น
สดชื่นอยู่ว่ามันไม่สดชื่น
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเราไปเจอกัน
อันนี้
อันนี้คือขวา
ขวาแบ่งหลายชิ้นหันซ้ายหลวมกว่าออกมาได้ง่ายกว่า
นี่คือสภาพหลังผ่าสองชั่วโมงนะคะ จะบอกว่าคุณหมอมือเบามากทุกคน คือไม่เจ็บเลยแม้แต่นิด แล้วก็ไม่ปวดด้วย แต่ว่าจริงเป็นคนที่บวมง่ายมากเลยบวมเหมือนหมาโดนผึ้งต่อยไปเลย เจ็ด วันเต็มๆ ช่วงพักฟื้นจริงก็จะทานแต่โจ๊กนะคะ แล้วก็ประคบเย็นทั้งวันเลยประมาณ สองถึงสาม วัน เสร็จแล้วก็จะประคบอุ่นตามนะคะ จนกว่าหน้าจะหายบวม สวัสดีค่ะ วันนี้เราถึงเวลาแล้วที่เราจะมาติด attachment แล้วก็รับเครื่องมือนะคะ ตอนนี้จิงก็มาถึงหน้า Smile Center Dental Clinic แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าข้างในกันเถอะ คุณหมอสวัสดีค่ะ คุณหมอยังเป็นคนดูแลเคสเองนะคะ ซึ่งคุณหมอใจดีมากทุกคนไม่ต้องห่วง จะต้องทำอะไรบ้างคะ
รอบที่แล้วเราดู Clean Check ไปแล้วเนาะ เดี๋ยววันนี้ของน้องจริงก็คือมารับเครื่องมือนะคะ
อืม
เวลาที่รับเครื่องมือเนี่ย ในครั้งแรกของเราจะมีการติด attachment ตามที่เรา
อืม
plan ไว้ในวิดีโอนะคะ ซึ่งของน้องจริงก็จะมีทั้งหมด เจ็ดตุ่มข้างบนแล้วก็ อีก แปดข้างล่างนะคะ กล่องค่ะ อ่าใช่เก็บใส่กระเป๋าไปเลย ห้ากับหกอ่าตามชุดของมันเนาะ ประมาณนี้
อื
ก็น้องจิงก็ไปตั้งในโทรศัพท์ก็ได้ว่าชุดที่สองจะเปลี่ยนวันที่เท่าไหร่
ม
ชุดที่สามจะเปลี่ยนวันที่เท่าไหร่ก็จะได้ไม่ลืมชอบ
อืม
จริงเหรอ เหมือนแอบรู้
ขออภัยในความเลอะแต่อันนี้ก็คือกระเป๋าผ้าที่จิงได้มานะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว ตลับใส่ Invisalign ด้านในจะเป็นอย่างนี้นะคะ จิงใส่ชูวี่ไว้ กล่องเขาก็จะเป็นแม่เหล็ก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเซ็ตเครื่องมือ อันนี้ก็เป็นตัวเหมือนโบชัวของ Invisalign นะคะ แล้วก็ในนี้ อันนี้ก็จะเป็น instruction นะคะ เผื่อใครอยากอ่านว่าเออต้องดูแลยังไงใส่ยังไงอะไรอย่างนี้ เขาก็มีทุกภาษาเลย โอเค วันนี้เราก็จะมาอัปเดตของปัจจุบันให้ฟังนะคะ เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วจิงไปหาคุณหมอแยมมานะคะ ก็มีการตะไบฟันแล้วก็รับเครื่องมือเซตใหม่มา ตอนนี้จิงก็ใส่ Invisalign อยู่นะคะ อันนี้เป็นชุดที่ แปด จาก สิบสี่ ก็นี่จิงเรียบเรียงคำถาม คิว แอนด์ เอ ไว้ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเข้าสู่หมวด คิว แอนด์ เอ กัน คำถามแรกนะคะ จัดนานแค่ไหน เคสการจัด Invisalign ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ อย่างของจริงเนี่ยเคยจัดฟันมาแล้ว แล้วก็อันนี้เนี่ยเราไม่ได้ต้องการให้ฟันมันเคลื่อนเยอะ ฉะนั้นของจริงเนี่ยเครื่องมือจะอยู่ที่ สิบสี่ ชิ้น ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะมีทั้งแบบ เจ็ด ชิ้น สิบสี่ ชิ้น ยี่สิบหก ชิ้น แต่บางเคสก็อาจจะนานกว่านั้น Invisalign แต่ละชุดจะมีระยะเวลาในการใส่ เจ็ดถึงสิบ วันนะคะ แล้วก็ในแต่ละวันเนี่ยเราควรใส่ให้ได้ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ชั่วโมง ถ้าเราสามารถใส่ให้ครบชั่วโมงได้เนี่ยเราก็จะสามารถใส่เครื่องมือละ เจ็ด วันได้ อย่างของจริงอย่างเงี้ยก็คือจะมีวินัยในการใส่มาก เราจะใส่แบบครบชั่วโมงจริงๆ ฉะนั้นเครื่องมือแต่ละชุดจริงเนี่ยก็จะใส่แค่ เจ็ด วันนะคะ ก็คือใส่เครื่องมือละหนึ่งสัปดาห์นะคะ เจ็ด วันแล้วก็เปลี่ยนไปอีกเซตหนึ่ง เคสจริงเนี่ยก็คือมี สิบสี่ ชิ้นเท่ากับ เก้าสิบแปด วันนะคะ ก็แปลว่าจริงจะจัดฟันเสร็จภายในประมาณแบบสามเดือนนิดๆ เพราะด้วยความที่จริงเคยจัดฟันมาแล้ว แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาฟันอะไรเยอะแยะ ก็เลยจะใช้เวลาในการจัดน้อยมาก เท่าที่จริงถามคุณหมอมาเนี่ยก็คือแต่ละคนส่วนใหญ่ก็จัดไม่เกินแบบ สอง ปี ต่อมานะคะ อายุเท่าไหร่ถึงจัด Invisalign ได้ อันนี้จริงถามคุณหมอแยมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ คือคุณหมอบอกว่าแม้แต่เด็กแบบอายุเจ็ดขวบอย่างเงี้ยก็จัดได้แล้ว คือผู้ปกครองบางคนเขาอาจจะอยากให้ลูกยิ้มมาแล้วฟันเรียงสวย เขาก็เลยให้จัด Invisalign ตั้งแต่เด็ก ก็คือถ้าเป็นเด็กที่มีฟันน้ำนมครบแล้วเนี่ยก็สามารถจัดได้แล้ว แต่ว่าพอฟันแท้ขึ้นก็อาจจะต้องมาดูอีกทีหนึ่ง ส่วนอายุมากที่สุดคือ หกสิบห้า นะคะ อายุเยอะก็จัด Invisalign ได้เหมือนกัน คำถามต่อมานะคะ จัด Invisalign ดีกว่าจัดฟันธรรมดายังไง หนึ่งเลยก็คือจะได้เรื่องความสวยงามนะคะ เพราะว่า Invisalign เนี่ยมันเป็นเครื่องมือแบบใสเนาะ เวลายิ้มอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้เห็นเป็นลวดเป็นอะไรแบบสีดำหรืออะไรอย่างงี้ เพราะว่าอย่างบางคนที่เขาต้องใช้หน้าในการทำนู่นทำนี่เช่นนักแสดงหรือว่านางแบบอะไรเงี้ยเขาก็ไม่อยากให้การจัดฟันมาทำให้บุคลิกเขาดูแปลกเนาะ ฉะนั้นส่วนใหญ่เขาก็จะเลือกเป็น Invisalign กัน ที่สำคัญคือ Invisalign เนี่ย เจ็บน้อยมากปวดฟันน้อยมาก อย่างของจริงเนี่ยจัดมา แปด สัปดาห์แล้ว จริงไม่เคยรู้สึกแบบปวดฟันจนแบบกินข้าวไม่ได้อะไรอย่างนี้เลย แต่ว่าตอนที่จริงจัดแบบเหล็กอะมันจะมีความทรมานนะเวลาที่มันแบบฟันมันแน่นเกินไปหรืออะไรเงี้ย แต่ Invisalign คือมันค่อยๆเคลื่อนโดยที่เราไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันปวดหรืออะไรเลย แล้วก็ Invisalign เนี่ยทำความสะอาดง่ายนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นเครื่องมือแบบใส่ๆถอดๆอะไรเงี้ย เวลาเราแปรงฟันเราก็สามารถแปรงได้ตามปกติ แต่ถ้าเป็นแบบลวดอะไรเงี้ยบางทีเราต้องแบบเออทำความสะอาดให้ดีไม่งั้นก็จะมีเศษอาหารติดได้ แล้วก็ Invisalign เนี่ยเขามีมา ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ อย่างพวกตัว attachment ที่ติดตามฟันของจริงอย่างเงี้ย คือแต่ละตัวมันจะมีรูปร่างแล้วก็ไซส์ที่ต่างกัน มันจะทำหน้าที่ต่างกัน จะทำให้ฟันแต่ละซี่ของเราเนี่ยเคลื่อนไปตามที่เขาต้องการ มันไม่ใช่อะไรที่เป็นแบบ random random แล้วมาติดฟันเราอะเหมือนเขาออกแบบมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการจดแบบสิทธิบัตรเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยคือมีจดสิทธิบัตรไว้เรียบร้อยแล้วของ Invisalign ต่อมานะคะจัดฟันแล้วหน้าเปลี่ยนไหม มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปสำหรับใครที่ปากดูอูมนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาฟันหน้าหรือว่าฟันตรงนี้เราอ่ะมันยื่นออกมามากๆ มันก็จะทำให้ปากดูแบบอูมๆใช่ไหม แล้วพอเราจัดฟันแล้วฟันเข้าไปแล้วมันได้ที่เนี่ยตรงปากเรามันก็จะหุบเข้าไปด้วย มันก็จะแบบดูอูมน้อยลง ส่วนเรื่องพวกโครงหน้าหรือว่าขากรรไกรอะไรเงี้ย การจัดฟันมันไม่ได้มีผลขนาดนั้นนะคะ คือถ้าใครมีปัญหากับขากรรไกรอย่างเงี้ย อาจจะต้องใช้การศัลยกรรมขากรรไกรร่วมกับการจัดฟันแบบ Invisalign แต่ทางนี้ก็คือต้องปรึกษาคุณหมอก่อน ที่สำคัญคือไม่ว่าจะจัดฟันแบบไหนนะคะ พอจัดฟันเสร็จเราก็จะต้องมีรีเทนเนอร์แล้วเราก็จะต้องใส่รีเทนเนอร์ทุกวัน ถ้าทิ้งไว้นานๆแบบจริงเงี้ยฟันมันก็อาจจะเคลื่อนได้แล้วเราก็จะต้องกลับมาจัดฟันใหม่ ซึ่งรีเทนเนอร์เนี่ยมันก็จะมีแบบปกติที่เราใส่ถอด แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็จะมีแบบที่เรียกว่าเป็น fixed retainer นะ ก็จะเป็นเหมือนลวดอะไรเงี้ยติดไว้ด้านหลังฟันเราตลอดเลย ของจริงเนี่ยถ้าจัดฟันเสร็จก็จะทำเป็น fixed retainer นะคะ คือมันก็ดีกว่าตรงที่ว่าเออเราไม่ต้องมีการใส่ถอดทุกวันอย่างเงี้ยเผื่อเราขี้เกียจเผื่อเราลืม ข้อเสียของ fixed retainer คือมันอาจจะทำความสะอาดฟันยากหน่อย แต่อันนี้คุณหมอก็บอกว่าถ้าสมมติเราเป็นคนที่หาหมอฟันขูดหินปูนทุก หก เดือนเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไร สุดท้ายนะคะคลินิก Smile Center ที่จริงไปเนี่ยดีไหม work ไหมบอกตรงว่าตั้งแต่เกิดมาในชีวิตไม่เคยรู้สึกประทับใจคลินิกทำฟันมาก่อนเลย เราเคยไปทั้งแบบคลินิกอื่นแล้วก็โรงพยาบาลอย่างงี้ใช่ไหมเวลาไปแล้วจะรู้สึกตึงเครียดรู้สึกไม่ผ่อนคลายรู้สึกมันเป็นอะไรที่แบบโอ๊ยมันไม่อยากไปอะแต่พอมาที่เนี่ยคือแบบ first impression คือดีมาก คุณหมอใจดีมาก staff ดีมาก service ดีมาก ทุกอย่างดีบรรยากาศก็ดี พอไปแล้วมันทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย ไม่รู้สึกว่ามันจะต้องเป็นการที่แบบเฮ้ยเราไปทำฟันขนาดนั้นอะแล้วพวกเครื่องมือเขาเนี่ยก็ทันสมัยแล้วแบบเบาะอย่างงี้ก็คือนอนสบาย จึงรู้สึกว่าการเลือกคลินิกทำฟันประจำอะเป็นอะไรที่สำคัญมากทุกคน พอเราเจอคลินิกทำฟันที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจแล้วเนี่ยมันทำให้เราอยาก take care สุขภาพฟันเราให้ดีขึ้นกว่านี้แล้วที่ Smile Center เนี่ยคือดีมากจริงทุกคน ถ้าใครอยากมาแบบผ่าฟันคุดมาจัดฟันแบบ Invisalign หรือว่าจัดแบบปกติ หรือแม้แต่มาตรวจสุขภาพฟันเช็คปัญหานู่นนี่อะไรเงี้ยแนะนำมากๆจริงๆ ตอนนี้จริงยังจัดฟันไม่เสร็จเนาะมันยังเหลือเครื่องมือที่ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อีก หก ชิ้นก็คืออีก หก สัปดาห์จริงก็คือไปหาคุณหมอแยมเมื่อ สอง สัปดาห์ที่แล้ว พอรับเครื่องมือเซตนี้มาปุ๊บ จิงก็ทิ้งระยะยาวไปเลยจนถึงชิ้นสุดท้าย พอใส่เสร็จก็ค่อยนัดเจอคุณหมอ ก็เป็นว่าเดี๋ยวภาพ before after เนี่ยจิงจะลงใน ไอ จี แล้วก็ลงในเพจให้นะคะ จะได้ให้ทุกคนเห็นภาพชัดๆเนาะ ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันเนาะ อันนี้เป็นการทำ vlog ที่ยาวนานมากสำหรับจิง ก็ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Let's just keep this simple. 좁혀 우리 사이 빈틈.